อยู่กับผมเอง ตุนตุนนะครับ ไม่ได้เล่นมานานแล้ว Blox Fruits ผมฟาร์มมาได้แค่1,100ผมอยากจะไปโลก3ผม ไม่เคยมี เงินม่วงมาก่อน อ๋อ ไม่มีเงินม่วงจริง กลับไปฟาร์มที่ไหน ทำดันตื่นดีไหม พอจะจำได้อยู่ มันได้ไหมทำดันตื่น ใช้ผลปีศาจทำดันตื่นได้เปล่า ผลปีศาจทำดันตื่นได้เปล่า ย่า อ๋อ
แม่ซื้อราดหน้ามากิน ตำแตง ต้มข่า กากหมู
ไปกันเถอะ
แม่ต้มจืดเลยต้มจืดจะปู
เอาไอเทมออกมาก่อน
กินไปกับคนที่ เสร็จแล้ว
อันดับแรกเอาหุ่นซังออกมาเลยละกันมันน่าจะได้อยู่แหละมั้ง
เพิ่งนอนมั้งแม่อาบน้ำเพิ่งเสร็จก็จิบ
จำไม่ค่อยได้
อาบน้ำสระผมเสร็จ
ไหนหน้าที่ไหนอยู่ตรงไหน
กินได้
ใส่จะฟื้นทีนี้แหละ
ตรงนี้นี่เอง ฮาคิเปิด
คนเดียวเหรอ
นะ
ฮาชึบ
เดียวเหรอ
แม่
ฮาชึบ
เออทำคนเดียว
ฮาชึบ
เก็บมาใส่
ฮาชึบ
เอาให้
ฮาชึบ ฮาชึบ
ย่ามาหาไม่สนใจเลย
ฮาชึบ มาอยู่ สนใจอยู่ ชึบ อ้าว
ก๊อกน้ำเปิดไม่ได้ก็ตักแม่นะเข้ากันเหรอแม่
อะไรนะ
ก๊อกน้ำเปิดไม่ได้ก็ตักเอาเหรอ
ตักเอาสิลูกตักไปใส่กะละมังแล้ว เตรียมกะละมังสองใบ
สองใบ
น้ำร้อนสองกระติก
น้ำร้อนด้วย
ไปต้มเหมือนบ้านโน้นเลย น้ำเย็นด้วย อย่าเพิ่งเล่นใบเก๋ ใบเตย อ่ะคือแม่ เอา สบู่ต้มตีนมาด้วยสบู่เท้ามาด้วยลูกสบู่ มาใส่สบู่
โโอ๊ยตาย
เจ็บ อ้าว ป้าจิตได้ยินป้าจิต
เสียใจ
เจ็บเท้าอีกบอก มันเจ็บ
ฟาร์มต่อดีกว่า
มันว่าลงค่ะ
หืม
ขัดที่ใส่เท้าให้นั่นแหละ
เออ
เจ็บเกี่ยวอะไรวะ
ก็ไม่ว่า
จึ๊บ
เออ ทุกวันอะไร
อืม
เออ เจ็บ
เกี่ยวอะไรกับเท้า
มันเจ็บตรงสะโพก มันบอก เห็นบอกก่อนน่ะมันเต้นอีกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง เออทำก็ทำ
ไม่ได้อาบน้ำให้ก็ไม่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้อีก
แม่น พูดที่ละใส่สบู่ก็ฟองหนักขนาดนักเด้อ
เราว่าเราไปนั่นดีกว่า
จะล้างออกบอกป้าจิต สบู่ไอ้นั่นมันมีเจล มันมีเจลอะไรนะที่ว่าให้มันลื่นอะไรนะ แม่ก็พูดไม่เป็นป้าจิต
มอยเจอไรเซอร์
เออนั่นแหละป้าจิตก็เลยพูด อย่าใส่หนักที่ล่ะ
เวลาเราทำอะไรให้แล้วพูดอย่างนี้เนาะ
เออ
โมโหเลยนะ
เออ
หงุดหงิดนะไม่ใช่โมโหหรอกหงุดหงิดเว้ย
เออ ป้าจิตยังหงุดหงิดถ้าตีได้นี่เว้ยกูตีมึงนานแล้วว่าต่อหน้าแกเลยนะว่าต่อหน้าป้าศรีด้วย ก็ไปไลน์เห็นกินข้าว ก็ให้ไลน์ไปหาป้าศรีให้ป้าศรีมาบอกว่ากินเยอะๆอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเนี่ยแม่ก็เข้าไปพอดีแม่ว่าเออพี่ศรี บอกแกหน่อยพวกหนูบอกไม่ได้หรอกแกดื้อ เฮ้ย ก็ดื้ออย่างนี้แหละ ขนาดป้าจิตพูดต่อหน้าเลย ว่า รำคาญ จูจี้จุกจิก คนก็หัวเราะป้าศรี
หัวเราะแล้วหนูได้เห็น
แม่ก็เลยว่า ยกมือไหว้เลยสวัสดีครับป้าศรีเลยเออยายจวบฉันไม่เห็นหน้าเห็นตาเธอเลย หนูก็รู้ บอกเราหน่อยกินข้าวเยอะๆ กินเยอะๆจะได้ฟื้นตัวเร็วๆเดี๋ยวจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือกินอะไรไม่รู้ที่อร่อยอร่อยเนี่ยปาลีจำได้ไหมที่อร่อยอ่ะ ก็นั่งยิ้มอยู่
ได้ยินว่าจะพาไปกินของอร่อยยังคิดอยู่
เออ
มันสิไปแนวไหน
ก็บอกว่าอย่าใส่เยอะ
มันสินั่งเครื่องเดียวเดียว
อืม ว่าง่ายๆหน่อยเดี๋ยวก็ไม่มีคนดูเหมือนที่ประมวลนะ ภาษีคนพูด
อืม
เห็นบ่ล่ะที่ประมวลมีคนดูแลไหม บอกป่า
อืม แต่บ้านอีประมวลแกก็ ไม่ได้พูดยากไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่พูดยาก
แต่เพียงแต่แกน่ะยกสมบัติให้เขาไปหมดแล้ว
ใช่
เขาก็เลยลอยคายแก
ใช่
เพราะแต่บ่มีคนดูเพราะไม่มีสมบัติ
แล้วอีกอย่างไม่ใช่ไอ้พันมันไม่ให้เข้าไปเลย ไอ้พันซื้อตาย ที่เราอยู่ด้วยเนี่ย ไม่ให้ใครเข้าไปเลย ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าฝูงไม่ว่าพี่น้องคลานตามกันมา มันยังไม่ให้เข้าไปเลย อย่างไอ้ตายหลานเราอะ ที่เราเลี้ยงมา ก็ให้คนอื่นเลี้ยง ไอ้ตายมันจะมาเยี่ยมยายมันย่ามัน เขายังไม่ให้เข้ามา อย่าง ไอ้แดงเพื่อนมรกตอยู่กรุงเทพเนี่ย ถ้ามาก็มาบ้านพระทุ บ้านนั้นมันไม่ให้เหยียบไอ้พันไม่ให้เหยียบ งานศพ ที่ประมวลไม่บอกใครเลย
ไม่มีใครไปบ้าง
เห็นเขาว่าไม่มีใครไป ก็คงจะมีเพื่อนครูมันอะไรนั่นแหละ ที่มันสนิทกับเขา พระทุก็ไม่รู้ ไอ้แดงอยู่กรุงเทพน้องสาวมันก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็ ไอ้อะไรล่ะกวีพี่ชายมันอยู่ วัดนี้อยู่วังนี้
มันชื่อเดียว
นะ เดียว
หลานสะใภ้เหรอหลานสะใภ้
อ๋อไอ้ที่เป็นพยาบาลใช่ไหม
อืม
ลูกสะใภ้
มันก็ไม่รู้
นั่นก็ไม่รู้ ใช่เขาไม่บอก คือพวกนี้เขาจะทะเลาะกันตั้งนานแล้ว
เพราะอะไรกัน
ก็เรื่องสมบัตินี่แหละ ไอ้กวีก็พี่ชายมัน
ก็คือคนชื่อไพนี่ไม่ได้เหรอ
ใคร
คนที่แกอยู่ด้วยได้น้อยเหรอ หรือว่าเขาไม่พูดเลย
คุยคนอยู่ด้วยนี่แหละได้เยอะ
อืม
พวกนั้นไม่มีใครได้ ก็กินข้าวกับอะไร
แกมาผัดหมี่นะ
หืม
พี่ปนีไอพี่พร
ที่สั่งไม่ได้
จะรู้ไหม
กิน กินไป
ไม่ใช่ปฏิปนีป้าเลยนะ ป้าลีว่าไงนะ
น้อยเหรอ
เออ หนูกำลังออกไปข้างนอก
เออ
แกมายืนท้ายรถไง
เออ
เออ ตอนแรกแกก็หลบไปแล้ว คราวนี้ไอ้พี่นนท์ก็ถอยไปอีก แกไปเกี่ยวเขามาตอนไหน
เออ
ไอ้พี่นนท์ก็ถอยไป
เราล้มไหมล่ะเราล้มไหมล่ะ
บอกแล้วก็เซหน่อยนึง
อืม
เออก็คงจะเจ็บอยู่นะเพราะว่าแกแก่
ใช่
คนที่อื่นแกไม่ได้ล้ม ยิ่งครั้งสุดท้ายที่แกมาบ้านเราน่ะเห็นเขาบอก แกล้มอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านนั่นแหละ
ใช่ไอ้พี่พีมันมาส่ง
เออเอามาส่งบ้านเรา
เออมาส่งบ้านเรา
เขาบอกว่าแกจะมาหาป้าลี
แกตั้งใจจะมาบ้านเรานั่นละ มันร้อนแรงไงแกก็หน้ามืดเนาะ
อืม แต่ป้าลีก็ไม่ได้มากินข้าวในปู่ดิ
เออ
กินข้าวก็ไม่เรียกเพื่อนมา
ใคร
ป้าลี
โอ้ยปาลีอย่าพูดถึงเลยไม่งั้นทิปไอ้ ไอ้อะไรล่ะ ไอ้ที่แกชอบไปกับเขา
เหรอ
เออ โอ้ยปาลีบ่มีน้ำใจ แกมันว่าให้พี่ให้แม่ฟัง เป็นอย่างไรพี่แกมวลคือมันมีน้ำใจ ขนาดเฮาไปบ้านเฮาก็จะโผ
หรือแกอันนี้หรือเปล่า
ฮะ
แกว่ามันเป็นกับข้าวของบ้าน ก็เลยไม่อยากเรียกใครกินอย่างนี้
ไม่รู้เขาก็จะไม่กินหรอก
อืมก็ไม่กินหรอกเขาก็ต้องเรียกนั่นแหละ
ตามมารยาท ก็ต้องเรียกตัว
เออ
ไม่ใช่ที่ประมวล เรียกไม่เรียกกินโลด
เหรอ
เพราะแก อยู่บ้านแกไม่ได้กินไง
อืม
ไอ้พันก็หุงข้าวแข็ง กับก็มีแต่กับ แบบ ทอดอะแข็งๆเงี้ยแกจะกินได้ไหมล่ะ แม่งมาถึงบ้านเราแกขอข้าวแม่ไปเลยด้วยจวบขอข้าวหน่อยไปกินตอนแรงข้าวเจ้าหุงนิ่มนิ่มหมดว่ะ เพิ่นก็โทรศัพท์เรียกน้องสาวเพิ่นมากินข้าวอีกตัว
บ่ล่ะ ใครป้าจิต
แม่ ป้าจิต
แกทำอะไร
ก็ต้มน้ำเต้าหู้ไอ้ต้มเต้าหู้ เดี๋ยวก็จะผัดถั่วงอก แล้วก็ตำแตง กินเปียหมูที่ไอ้น้อยซื้อมาให้ปาลีนะ หุงข้าวแล้ว ไม่เรียกเขามากินอ่ะ ที่ตอนที่ว่า5 โมงก็5 โมงอะลูกเราก็กิน6 โมงเย็นอย่างนี้ ทุ่มอย่างนี้ สบายสบายของเรา
ถ้ากลับพระเอาเร็วใช่ไหม
เออ แต่เอาประจิตกลับนี่ไปวุ่นเราเลยเด้อลูกเอ้ย
ใช่
สาม
ร้อนมากเลยเหรอ
เออสามเวลา ทั้งอาหารว่าง
แกว่าแกกลับวันไหนวะ
แม่ก็ไม่รู้ ทั้งอาหารว่าง ทั้งนมนมไม่ห่วงหรอกไอ้ฮอตให้กินตอนเช้า นมน่ะ ตอนกินข้าวเช้าเสร็จ กินข้าว เที่ยงเสร็จ ก็ต้องชงอันนั้นให้เขากิน เรา เคยเข้าจะมาทำห้องน้ำให้แก คิดเปลี่ยนกับแกแล้ว
น้ำทำอะไร
ก็เอาน้ำขึ้นแล้วก็ซื้อ ไอ้บัวนั่น ร้อนอ่ะ ก็แกอาบน้ำเย็นไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้แหละตอนนี้ไป มีแต่ขนาดเอาน้ำเย็นราดนิดนึงโอ้ยหนาว
ใคร
เออ แม่ยังคิดอยู่ว่าจะให้ใครมาทำให้
ป้าป้า
ป้าปาก็ได้
ทำฝักบัวเหรอ
หืม
ทำฝัก
ทำฝักบัวด้วยให้เอาน้ำขึ้นข้างบนได้อะ ไม่ต้องไหลก๊อกตรงล้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็ทำที่ฉี่ แกด้วย โอ๊ยตอนนั้น เราทำซะก็หมดเรื่องเนาะป่านนี้ก็ไม่ต้องเดือดร้อนเนาะ ความจริง จะลงมาอาบข้างล่าง ฮะ
แต่ข้างล่าง
ยังมีการว่าจะลงมาอาบข้างล่าง โอ้ย
ไม่มีสิทธิ์อาบน้ำบนบ้านแก
เออแทนที่ ตัวเองลงมาแค่ที่นอนกับห้องน้ำยังปวดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลงมาจะปานไหนเธอว่า พวกเราเอาลงได้อยู่ แต่แกเจ็บทนทานด้วยล่ะ
แม่ก็ยังเจ็บอยู่
แม่ แม่ว่าให้แกมากบาปเขาไหมล่ะ โดนเจ้าของเขาไหมล่ะอย่าให้โดนเขา
เออแม่ไม่ใช่เยอะเลย
ฮะ
แม่ว่าไม่เยอะ
ไม่เดือด
วันนั้นปวดเอวปวดด่างวันนั้นเห็นมันพูด
อย่าให้ ปวด
เพราะว่าเราได้ ปวดด่าคัก
แม่ยังปวดข้างแกเลยดิปวดตรงนี้นี่
ตอนนี้หนูปวดแบบหนูว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆปวดขาวะ
มันไม่มีเขาไม่ว่าจะปวด
เออใช่ใช่มันไม่ไม่มีเขาจะปวดถ้าว่าเอวก็คือเราปวดอยู่แล้วไง
เออเอว เอวนะ อยู่แล้วเอวน่ะ
แต่ ไม่ปวดตรงขา
ไม่ปวดตรงนี้นี่ตรงนี้มานี่
เออแม่เหมือนกันเลย
ข้างแกเลย
หนูก็ว่าจะด่าแกบอก
ด้านเดียวกับแกด้วยดิ
พี่หอย
หือ แกแช่งเราหรือเปล่า
แม่กับฉันปวดขาเหมือนกันเลยฮอนะ
แกแช่งเราหรือ
ปวดแบบไม่มีเหตุผลน่ะ
แกแช่งเราหรือเปล่า
หนูก็ว่าเอ๊ะหนูไม่ได้นั่งทำอะไรนะทำไม ปวดโอ้แม่อยู่ดี
เธอน้ำหนักก็ไม่เยอะเหมือนแม่นี่โอ้
เออ
หรือแกแช่งเรา
ถ้าแกไม่แช่งก็คือ เอ้า
เราว่ามาก
ว่าให้คนป่วยเนาะ
เออ
แม่เป็นบ้า
บาป แต่อย่าให้เป็นเหมือนเราก็พอแล้วแม่ ถ้าไปก็ให้มันไปดีๆไปเลยไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดไม่ต้องทรมาน ไม่ต้องเก็บขี้เก็บเยี่ยวลูกหลาน เก็บขี้เก็บเยี่ยวมันทรมาน
ไม่หรอกถ้าแกไม่เป็นแบบ
เราก็ขี้เดียจเขา
อะไรเยอะแยะมันก็ไม่น่านินทาหรอก อันนี้แกแบบ
โอ้ยมัน
เถียงกันนักกันหนา
ใช่